ผมแห้งเสียจากเคมี ความร้อน หรือเจอไดร์ทุกวัน ถึงเวลาฟื้นฟูแบบจริงจังแล้วค่ะ ที่ See Style Hair Studio เรามีตัวช่วยเด็ดนี่เลย DD เคราตินโปรซิลพัทเคราตินวีแกนจากพืชธรรมชาติ สูตรอ่อนโยนขั้นสุดเห็นผลทันทีที่ใช้ ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่แสบจมูก ไม่แสบตา ช่วยซ่อมแซม ปรับสภาพ และฟื้นฟูความแข็งแรงให้กับเส้นผมในทันทีทำให้ผมสุขภาพดี แข็งแรง เรียบ ลื่น ไม่ชี้ฟู นุ่ม เงางาม มีน้ำหนักอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ทำร้ายหนังศีรษะ ที่สำคัญล็อกสีผมให้อยู่ทน สีชัดติดนานขึ้นอีกด้วย สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สามารถทำร่วมกับการทำสี ไฮไลท์ ฟอกสีผมได้ ให้สีผมเด่นชัดติดทนนานขึ้น สีผมสวยฉ่ำมง อยากผมสวยสุขภาพดีแบบไม่ต้องเสี่ยง มาที่ See Style Hair Studio จองคิวหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด at C Style หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สอง สี่ หก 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 แล้วพบกันที่ See Style ค่ะ